สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับฝูงสัตว์ของเราแล้วนะครับ มานอนทำอะไรกันอยู่นี่ครับ มีอะไรบ้างเนี่ย elephant elephant นี่ นี่คือ elephant นี่ elephant elephant นี่ช้างแอฟริกาตัวนี้เอ้อันนี้ใครครับ ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์เนี่ยตัวนี้ เอ้ ตัวนี้ เดินได้ครับน่ากลัวมากตัวนี้อ๋อ มีควายแน่ควาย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 ไทยตัวนี้ครับควายไทยตัวนี้ครับ อ๋อมีอะไรครับ โอ้ crocodile เอ้ crocodile crocodile อ่าวางก่อนครับ มีอะไรครับไดโนเสาร์ โอ้วันนี้ลองแรงครับลองแรงมากวันนี้ ต่อมีปีกตัวนี้เออมีปีกก็จะบินได้ครับตัวนี้อ้าว มีอะไรอีกครับ มีวัว เอา เอวัว มาวัวเดี๋ยวปล่อยมันเดินก่อนครับวัว อ๋อ เดินไปก่อนเดินไปก่อน อ้าวมีอะไรครับลิงครับลิงตัวนี้ลิงเต้นได้ตัวนี้ เอ้า เต้นโชว์นะครับเต้นโชว์นะครับเต้นโชว์ดิ นี่นี่เอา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 หงายไปแล้วเอาเอาดิ้นแล้วเอาขาดิ้นไปแล้วขาดิ้นไปแล้วเอาเออเดี๋ยวนี่มังกรแหนมคึกตัวนี้ นี่ อ่าเดินครับเดินเดินเดิน อ่ามีมังกรปีกนี่ตัวนะครับอ่าเดินนะครับเดินบนสนามหญ้ากันครับ อ้าวช้างก็มาครับช้าง โอ้ โอ้ มีไดโนเสาร์ใบร้ายตัวนี้ครับอ่าเดินนะครับเดินมาเอาเดิน เอ้าเดินไม่ได้ตัวนี้ โอ้เดินล้มไปแล้ว โอ้ตัวนี้ เดินไม่ดีนะครับตัวนี้เดินไม่ดีเลย เอาเดินนะครับเดินนะครับเอาเอาจระเข้มาแล้วจระเข้มาแล้วนี่จระเข้ตัวนี้เดินดีมากครับ นี่นี่นี่จระเข้ตัวนี้เดินดีมาก อ้าวนี่นี่นี่เอามุดช้างมาแล้ว อ๋อ อ๋อ เอ้ มังกรน้ำซึกตัวนี้อ่า เน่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  อ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย